สวัสดีครับคุณผู้ชม น้องๆบอกมาถูกช่องหรือเปล่าวะ <laughs> สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผม STOP คลิปสั้นครับ และคลิปนี้เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆมาดูรถที่ โคตรเสียเวลาชีวิตอะบอกตรงๆนะ ก็เป็นรถ GTR R32 นะครับ ก็เข้าใจนะว่าตอนนี้มันฮิต แต่เดี๋ยวผมจะบอกนะครับว่าทำไมทำผมเสียเวลาชีวิตมาก ก็คืองี้เว้ย ผมได้เครื่อง 414 มานะตอนนี้นี่เลย 414 HP ก็จะเอามาทำคลิปนี่แหละ แต่ความเป็นมาของรถคันนี้กว่าจะได้นี่ โอ้โห เกือบ 5 วันนะครับ คือตอนแรกเนี่ยจะได้ 2,000 HP มานะ แต่มันเล่นตัวนะครับ จะขายผม 20 วอลอยู่ดีๆ มีคนเอา 414 มาให้ผมเฉยเลย แต่ว่ามันไม่ใช่ลายนี้นะ อันนี้ก็เป็นลายซาโบนะครับที่ผมทำขึ้นเอง ตอนแรกจะยัดเอสหมัดเพลิงเข้าไป แต่ว่ามันทำไม่ได้นะครับ มันยากเกิน <laughs> โอเคครับ งั้นวันนี้เดี๋ยวเรามาดู R32 สเต็ป 414 กันเลย ก็เป็นรถสับนะ บอกเลยว่าร้อนแรงมากๆ ตอนนี้ คนนี่หากันยกเซิร์ฟอะแต่ว่ามันมีไม่กี่คันอะ มันทำออกมาน้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเกียร์กันเลย นี่เกียร์นะครับ นี่ผม จูนมาแล้ว ผมเขย่าสูตรออกมาแล้ว กว่าจะได้มานี่ยากมากๆ จริงๆก็ไม่ยากเท่าไหร่นะครับ ตั้งมั่ว <laughs> ตั้งมั่วแล้วแม่งแรงด้วย ก็ประมาณนี้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูการติดตั้ง จริง ๆ ก็ไม่มีอะไรอ่ะ เครื่องมันบั๊กอ่ะนะ ผมก็จะไม่ไปเปลี่ยนอะไรมันมาก มันมาไงก็ให้มันเป็นอย่างนั้นเลยนะครับ แต่ว่าอย่าลืมใส่ fast gearbox กับไอ้สปอร์ตนะ ยางสปอร์ตนะครับ เพราะว่าต้องใช้ ส่วนไอ้ bubble นี่ผมไม่ซีเรียสนะ ติดก็ได้ไม่ติดก็ได้นะครับ แล้วแต่เลย แต่ถ้าเกิดใครอยากจะชัวร์ๆหน่อยก็ติดแล้วกัน แต่ว่ามันไม่จำเป็นเท่าไหร่ ส่วนช่วงล่างนะครับ เอาที่คุณสบายใจเลยผมก็ประมาณเนี้ยเนาะ สเต็ปผมนี่ชอบตั้งแบบนี้อยู่แล้วนะ ให้รถมันต่ำๆมันจะได้แรงๆ จริงๆไม่เกี่ยวนะ เอาตามที่ชอบเลยนะครับ การถ่วงน้ำหนักไม่ต้องไปทำอะไรนะ พวกรถสเต็ปเนี่ย กด reset ไปเลย นี่ผม reset โชว์ก็ประมาณนี้ พอ reset อะไรเสร็จเรียบร้อยก็ได้เวลาเฮฮาปาจิงโกะกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองที่สนามแรกเลย เมือง city นี่แหละ ยอดฮิต burn ยางแป๊บ <laughs> คือจริงๆเนี่ยมันก็ burn แบบปรับ diff แล้วก็ burn ก็ได้ไม่ใช่เหรอวะ ผมจะทำให้มันยากทำไมวะเนี่ย เทคนิคทำให้มันเร็วนะ ก็คือสับให้มันเร็ว แค่นั้นเอง ถ้าเกิดว่านิ้วคุณล็อก ก็อย่ามาโทษผมนะครับ เพราะว่ารถสเต็ปเนี่ยมันใช้ฝีมือนิดนึง ถ้าสับเร็วรถมันก็เร็ว เนี่ยอย่างผมสับเนี่ยอยู่เท่าไหร่วะ 6.26 แต่ถ้าเกิดว่าใครมือเร็วๆกว่านี้อาจจะสับได้ดีกว่านะครับ อ้าวคุณผู้ชมเจอโจทย์ว่ะ 243 ว่ะ เฮ้ย แม่ มาเดี๋ยวเราลองกันหน่อยดีกว่า ไอ้น้องชาย เฮ้ย แม่งเอ้ย เล่นสูตรกูด้วย โอ้โห น่ากลัวว่ะ จะรอดไหมวะเนี่ย ถ้าเกิดว่ามันเป็นรถบั๊กนี่มันน่ากลัวมากเลยนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกนะ สเต็ปสเน็กเนี่ย คือมันสุดยอดแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าผมจะไหวหรือเปล่า แม่งเอ้ย โอ้โห เอา EK มาข่ม มา ลุยกันเลย อุ้ยหุยหุย <laughs> มันชนร้านโดนัทเว้ย มันชนร้านโดนัท เรียบร้อยครับ มันจะไหวได้ไงอะแต่ว่าเวลาผมเนี่ยก็ไม่ได้ดีนะ ผมตกใจนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราเอาอีกสักที คือภาคหลังเนี่ยผมเจอรหัสที่มันชื่อ244เยอะมากเลยนะ ก็ไม่ใช่ว่าดังหรืออะไรนะครับ คือไอ้ดังเนี่ยไม่ดังอยู่แล้ว แต่ว่า <laughs> ไอ้รหัสฟรีที่ผมแจกไปมันก็เอามาเล่นกันเยอะ แม่งเอ้ยเจอรหัสตัวเองอีก มา รอบนี้ผมปิดเกมเขาเลยนะครับ ให้เขาอยู่ฝั่งขวาไป เขาจะได้ใช้สเต็ปสเน็กไม่ได้ เสร็จพี่ดิอุ้ย แม่งเอ้ยแซงไปแล้ว โอ้โห ไหวปะวะเนี่ย อ้าว เฮ้ยทำไมมันไม่เข้าวะ 6.20 นะ ถือว่าสวยเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาวิ่งสนามสั้นกันบ้าง สนามนี้วิ่งง่าย ใครก็วิ่งได้ คือแม่งก็วิ่งได้ทุกคนปะวะ แต่หมายถึงว่ารถมันแรงถ้ามาวิ่งแล้วอะ่ะ เหมือนปกติเราวิ่งอยู่ที่ 6 วิใช่ปะถ้าเกิดว่าเรามาวิ่งสนามนี้ก็ 5 วิได้นะครับ เนี่ย 6.01 ขออีกสักทีดิ ให้มันลง 5 ไปเนาะ จะได้สวยๆ อันนี้มันยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ เกียร์ผมจูนมาแล้วเนี่ยมันต้องได้ดีกว่านี้ดิ มา เดี๋ยวลองอีกรอบ ก็เหมือนเดิมนะ จูนก็ได้ไม่จูนก็ได้ แต่ผมบอกเลยนะว่าเล่นสเต็ปสับเนี่ย ระวังนิ้วล็อกนิดนึง อันนี้เรื่องจริง รอบนี้น่าจะได้อยู่ โอเค 5.88 มันต้องเร็วกว่านี้นะ แต่ว่าผมมากดไม่ไหวแล้ว ถ้าเราสับมากๆอ่ะ นิ้วมันล้า ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิป R32 ถ้าเกิดชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วมีอะไรก็คอมเมนต์บอกกันได้นะวัยรุ่น แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย